ถึงว่า พุทธบริษัทเราทั้งพระสงฆ์และคฤหัสถ์ ก็สวดมนต์กันเป็นกิจวัตรประจำอย่างหนึ่ง สำหรับพระสงฆ์นั้นก็ สวดมนต์ทั้งในพิธีของพระเอง เช่นว่า ลงทำวัดเช้าทำวัดค่ำประจำวัน หรือว่าสวดในพิธีกรรมในสังฆกรรมเช่นว่า วันลงอุโบสถทำปาติโมกข์ก็มีสวดตอนต้นและสวดตอนท้าย และในวันสำคัญทางพระศาสนาก็มีการสวดมนต์ประกอบ เป็นพิธีอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปสวด ในงานของญาติโยม ที่ทางฝ่ายพุทธศาสนิกชนนิมนต์ไป เป็นงานมงคลบ้างงานอวมงคลบ้างมีบทสวดต่างๆมากมาย จะคิดว่าเรื่องบทสวดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เราควรจะได้ ศึกษาหรือว่าทำความรู้จักบ้างว่า บทสวดมนต์ที่ทางพระนำมาสวดก็ดีและก็ที่ทางญาติโยมสวดกันก็ดีนั้น ว่าด้วยอะไรบ้าง ว่าโดยทั่วๆไปแล้ว บทสวดมนต์ ที่พระสวดนั้น อาจจะจัดได้เป็นสามหมวด หรือสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นบทสวดประเภทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ประเภทที่สองก็เป็นบทสวดประเภทสาธยายคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และประเภทที่สามก็เป็นบทสวดประเภท ตั้งจิตเมตตาปรารถนาดีเอาอวยชัยให้พร คือประเภทอวยพร หรืออย่างที่ ตอนท้ายพิธีพระสงฆ์มักจะมีพิธีที่เรียกว่าอนุโมทนาอันนั้นโดยมากเป็นคำอวยพร อันนี้สำหรับประเภทที่หนึ่งคือบทสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนั้น เรารู้จักกันมากก็คือ บท อิติปิโส พุทธศาสนิกชนใช้สวดกันอยู่เสมอ ก็มีพุทธคุณเริ่มต้นโดยอิติปิโสภควาเรื่อยไปแล้วเรียกว่าพุทธคุณเก้า แล้วก็มีบทสวากขาโตนี่เป็นธรรมคุณหกอย่าง แล้วก็บทสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนั่นเป็นสังฆคุณเก้า นี่เป็นบทสวดสรรเสริญพุทธคุณที่ใช้กันทั่วไป แต่นอกจากนี้ยังมีบทสรรเสริญพระพุทธคุณอีกมากมายอย่างเวลาพระ หรือและญาติโยมก็ตามทำวัดเช้าทำวัดค่ำเนี่ยบทสวดส่วนมาก โดยเฉพาะบทต้นๆน่ะเป็นบทสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทั้งนั้น อันนั้นนี่ก็เป็น บทสวดประเภทที่หนึ่ง ในบทสวดประเภทที่สองเป็นคำสอน อย่างเช่นพระได้รับนิมนต์ไปในพิธี งานมงคลเป็นวันเกิดวันแต่งงาน อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีบทสวดมากมายในบรรดาบทสวดเหล่านั้นก็จะมีบทเช่นมงคลสูตร ที่พระสวดว่าอเสวนาสภาลานังเป็นต้น บทสวดประเภทนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ ปฏิบัติตนให้ดีงามตั้งอยู่ในศีลธรรมให้เจริญคุณธรรมในจิตใจของตน บทอเสวนาจะพาลานังนั้นก็คือมงคล38ประการเริ่มต้นโดยว่าการไม่คบพาลคบบัณฑิตบูชาคนที่ควรบูชาเป็นมงคลอนุดมหรือมงคลอันสูงสุดดังนี้ก็ว่าไปเรื่อยๆ10คาถารวมทั้งหมด38ประการเรียงบทกรณียเมตตาสูตรก็ว่าโดยการเจริญเมตตา นี่ก็เป็นคำสวดประเภทที่สอง นี้ต่อไปประเภทที่สาม ก็คือบทสวดประเภทว่าตั้งจิตปรารถนาดีหรือว่าประกอบด้วยเมตตา อาราธนาคุณพระรัตนตรัยอวยชัยให้พรแก่ผู้อื่นถ้าเป็นพระสงฆ์ ก็ขออวยพรให้แก่ญาติโยมหรือว่าถ้าเป็นญาติโยมก็อวยพรให้แก่กันและกัน คำอวยพรนี้ปกติก็จะอ้างพระพุทธเจ้าหรือพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ อย่างบทที่พระสวดเสมอๆอย่าง เวลามีพิธีน้อยๆพระก็จะเลือกเอาบทสั้นๆมาสวด อย่างบทที่ใช้ประจำก็คือบทสัพพโรควินิมุตโต บทนี้โยมได้ยินบ่อยก็อาจจะลองเอามาแปลกันดูว่าพระท่านสวดแล้วแปลว่าอย่างไร พระท่านสวดว่าสัพพโรควินิมุตโต ขอท่าน จงเป็นผู้หลุดพ้นไปจากโรคทั้งปวงหรือจากสัพพโรค สัพพสันตาปวัชชิโตแปลว่าจงเป็นผู้ปราศจากความเดือดร้อนทั้งปวง สัพพเวรมติกันโตจงเป็นผู้ล่วงพ้นเวรทั้งปวง นิพุโตจัตวังภวะ จงเป็นผู้มีความสงบเย็น หมายความว่าให้มีจิตใจสบายมีความสุขหมดไม่มีความเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้น นิพุโตนี่เป็นคำเดียวกับนิพพานนั่นเองจะเป็นคำที่แปลยาก บางทีเราแปลกันว่าดับแต่ที่จริงหมายถึง ความที่ไม่มีอะไรร้อนเลยก็เย็นสบาย จิตใจเยือกเย็นไม่มี ติดขัดข้องอะไรทั้งนั้นปลอดโปร่งผ่องใส อย่างนี้เรียกว่านิพุตโต พอเสร็จแล้วท่านก็ต่อบทที่เราได้ยินมากกว่านั้นคือบทต่อไปว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุ แปลว่า อันนี้แปลกัน ตามประเพณีเวลาฟังเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยเพราะขออภัยท่านแปลกันว่า ขอความจันไรทั้งปวง จงปราศไป จงปราศไปก็หมายความหมดหายไป ก็คือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั่นเอง สัพพโรโควินัสตุขอโรคทั้งปวงจงพินาศไปจงหมดไป สัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายอย่าได้มี สุขีทีคายุโกภวะ ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขและมีอายุยืนนาน แล้วก็ต่อไปก็มีว่าอภิวาทนสีลิสะนิจจังวุธาปจายโน สำหรับท่านผู้มีปกติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่หรือต่อท่านผู้เจริญแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นเจริญโดยชาติวุฒิโดยคุณวุฒิโดยวัยวุฒิ สำหรับบุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ จัตตารโอธรรมาวัฏันติธรรมทั้งหลายสี่ประการย่อมจำเริญ อายุวันโนสุขังพลังคืออายุวันนะสุขะและพละอันนี้เรียกว่า นี่คือบทสวดที่พระได้สวดเสมอ นอกจากนี้ก็มีบทอื่นอีกมากมาย เวลาใช้ในพิธีต่างๆพระท่านก็จะมีกำหนด ว่าสำหรับงานมงคลอย่างนี้ให้ใช้บทนี้มางานมงคลวันเกิดก็ใช้อย่างหนึ่งงานแต่งงานก็อาจจะมีบทเฉพาะ งานต่างๆก็มีบทที่แปลกกันไปเฉพาะงานแล้วก็มีบทที่เหมือนกันก็มี อันนี้ก็คือบทสวดประเภทต่างๆทีนี้บทสวดนั้นบางทีก็ผสมปนกัน คือบางทีก็เอาทั้งคำสรรเสริญพระรัตนตรัย มาร่วมกับคำอวยชัยให้พรเพราะตามปกติการที่จะอวยชัยให้พรนั้น ก็เอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว นี่บางคราวก็มีคำสรรเสริญพระรัตนตรัยก่อนแล้วก็อ้างเอาคุณพระรัตนตรัยนั้นมาอวยชัยให้พร อย่างบทที่พระสวด เวลาทำน้ำมนต์เนี่ยโยมจะเห็นเวลาทำน้ำมนต์จะมีบทสวดเฉพาะ บทสวดที่ทำน้ำมนต์นั้นคือบทยังกินจิวิตตัง บทยังกินจิวิตตังนี้ถึงตอนท้ายเนี่ยพระจะยกเทียนขึ้นมา แล้วก็หยด เทียนลงในขันน้ำมนต์ พอจบบทนี้พระก็จะดับ เทียนในน้ำมนต์นั้นที่จุ่มลงไป บทนี้คือบทยังกินจิวิตตัง ซึ่งเป็นบทที่มีทั้ง คำสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและก็คำอวยชัยให้พร อาตมาภาพขอยกตัวอย่างคำแปลคาถาที่หนึ่งเพราะอันนี้มีหลายคาถาก็จะจบก็ยาว ยกเลือกมาสักคำคาถาต้นคาถาเดียว คาถาแรกบอกว่ายังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวา แปลว่าทรัพย์ที่น่าปลื้มใจในโลกนี้ ไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกอื่นไหนก็ตามอย่างใดๆก็ตาม สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง จะเป็นรัตนะคือแก้ว อันประณีตในสวรรค์ ทั้งหลายไหนๆก็ตามนโนสมังอัตถิกถ